สวัสดีครับผมยุ่อสีกุงอรุณสวัสดีนะครับการที่สมัครเป็นสมาชิกของสีกุงมันจะแบ่งมาเป็นสอนขั้นตอนขั้นตอนแรกคือคุณสมัครเป็นสมาชิกเราการเป็นสมาชิกเราเนี่ยนะแค่คุณสมัครแล้วก็เราขอร้อยคุณช่วยซื้อประกันเวทกับตัวคุณเองในเบี้ยสัก2 0 0ร้หรืองบาทคุณก็เป็นสมาชิกเราแล้วพอเป็นสมาชิกพุ๊เนี่ยรถคุณจะซื้อประกันภัยหรือญาติคุณที่เป็นนามสกุลเดียวกันจะซื้อประกันไปเราก็ให้ส่วนลด คุณตามอัตราส่วนเช่นนะบริษัทก็อาจจะว่าคุณ12บซนะแต่นี่คุณจะจ่ายเบีย้ยโดยตรง2 0,000บาทคุณเป็นสมาชิกของสีกุ้งโบเกอร์ด้วยระบบ MGM คุณก็ได้ลด1 2นคือแทนที่จะจ่าย2 0,000ืก็จ่ายเหลือ1มื่นเเพราะฉะนั้นคุณก็ไปบอกเพื่อนคุณสีเป็นสมาชิกเราก็สมาชิกก็ได้ลด17ื่เหลือหมื่นเจหมือนกันลดไป24งพคุณก็จะได้ค่าแนะนำานนะก็คือ200บาทหรือมากกว่านั้นนะ ถ้าคุณคิดว่าอาชีพนี้แค่แนะนําคุณก็มีรายได้แล้วแล้วทําให้เพื่อนคุณเนี่ยประหยัดค่าใช้จ่ายเบี้ยถูกกว่าด้วยคุณก็อยากจะยึดอาชีพนี้นั่นขั้นตอนต่อไปคือมาอบรมความรู้เรื่องประกันแล้วก็ไปสอบบัตรพอสอบบัตรในหน้าได้อันนี้คุณขายประกันไปได้ล,ละเพราะฉะนั้นที่ตอนแรกที่คุณไม่บัตรเนี่ยเราลดให้คุณถือว่าเราลดเป็นส่วนลดให้ลูกค้าแต่ถ้าบอคุณสอบบัตรในหน้าป๊บเนี่ยถือว่าคุณอยู่ในอาชีพนี้ละ เราจ่ายคอมคุณได้แล้แล้วคุณจะขายประกันภัยใครก็ได้เลยถูกต้องตามกฎหมายเลยนั้นบัตรในหน้าพอคุณสอบปุ๊บเนี่ยนะพอครบหนึ่งปีก็ไปอบรมต่อบัตรมันก็ไม่ยากนะเพราะฉะนั้นบัตรใบนี้เนี่ยจะทำให้คุณมีรายได้เป็นแสนเป็นล้านต่อไปในอนาคตเพราะฉะนั้นบ้านเรานะคนที่จะทําอาชีพนี้จะต้องมีบัตร